สวัสดีครับวันนี้ธาราครับจะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านสวนที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับเนื้อที่ 18 ไร่ 1 งาน 53 ตารางวาพื้นที่ตำบลวังดานอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับสวนส้มโอ มีบ้านพักอยู่ 3 หลังครับแปลงนี้ หน้ากว้างติดถนนประมาณ 230 เมตร ติดถนนสาธารณประโยชน์ลาดยางครับ ฝั่งตรงข้ามครับจะมีฟาร์มไก่ขนาดเล็กอยู่ 1 หลังครับหน้าแปลงครับมีไฟ 3 เฟสระบบสาธารณูปโภคพร้อมครับไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ต ในแปลงครับปลูกส้มโอ สายพันธุ์ทองดี ไว้ประมาณเกือบ 400 ต้นครับ สายพันธุ์ขาวน้ำผึ้ง ประมาณ 50 ต้น วางระบบรดน้ำด้วยระบบสปริงเกอร์ครับในแปลงมีบ่อน้ำขุด ลึก 1 บ่อครับแล้วก็บ่อพักน้ำ1บ่อ มีบ่อบาดาล1ลูกครับแปลงนี้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูส้มโอออกผลผลิต ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับเป็นส้มโอสายพันธุ์ทองดี สามารถเก็บผลผลิตขายจำหน่ายได้เลยครับ เป็นสวนส้มโอที่ กำลังที่จะได้เก็บผลผลิตในปีแรกๆนะครับ เป็นสวนส้มโอที่ยังไม่โทรมนะสามารถเก็บผลผลิตได้ระยะยาวเลยนะครับแปลงนี้ พื้นที่ตำบลวังดานอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนบ่อพักน้ำ แล้วเราก็จะสูบน้ำจากบ่อตรงนี้นะครับ ไปรดน้ำใน พื้นที่ของเรา น้ำไม่มีแห้งไม่มีหมดครับในช่วงฤดูแล้ง ตรงนี้เป็นบ่อพักน้ำครับ บ่อพักน้ำนี้เราก็สามารถที่จะนำ ปลา นำกบ มาเลี้ยงนะครับ ก่อให้เกิดมูลค่าสร้างรายได้ไปด้วยก็ได้ครับ สปริงเกอร์2หัวครับเพื่อให้ครอบคลุมโคนต้น ส้มโอพันธุ์ทองดีครับลูกดกลูกงาม นะครับ ดูครับลูกดกลูกงามเลยนะครับ สายพันธุ์ทองดี ถ้าคุณผู้ชมนะครับสนใจแปลงนี้ก็สามารถที่จะหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยครับที่แปลงนี้มีบ้านอยู่3หลัง บ้านพักที่ติดถนน1หลังครับ บ้านพัก อยู่กลางแปลง1หลังและก็บ้านคนงานอีก1หลังครับ พื้นที่18ไร่1งาน53ตารางวา เก็บผลผลิตได้ยาวๆเลยนะครับ ส้มโอเพิ่งออกผลผลิตในช่วงฤดูกาล นี้เป็นช่วงฤดูกาลแรกเป็นปีแรกครับที่เหลือส้มโอไว้ให้ติดต้นแล้วก็จะเก็บจำหน่ายขายครับ สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาสวน บ้านสวนพร้อมสวนครับส้มโอ สามารถที่จะ เก็บผลผลิตคืนต้นทุน ในระยะยาวครับ กินไปยาวๆเลยนะฮะตรงนี้ ที่เหลือก็เป็นมรดกให้ลูกหลานครับ พื้นที่ว่างค่อนข้างจะเยอะครับ พื้นที่ว่างเราสามารถที่จะปลูกพืชผักอื่นแซมเข้าไปด้วยก็ได้นะตรงนี้ นะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดสูบน้ำครับ เครื่องสูบน้ำที่จะ เปิดนะครับแล้วก็ไป รดน้ำในพื้นที่แต่ละโซนแต่ละโซนนะครับ ตรงนี้เราก็จะให้ลูกค้าไปทั้งหมดเลยนะครับ นะบ่อหลักครับบ่อนี้เป็นบ่อน้ำบ่อหลัก ลึกนะครับลึกมากครับ น้ำไม่มีหมดไม่มีแห้งครับ แต่ละโซนแต่ละโซนครับเราก็จะเปิด น้ำนะครับไปรดน้ำในแต่ละโซน มีวางระบบไว้เรียบร้อยครับ นู่นนะครับฝั่งนู้นครับก็จะเป็นบ้านพักคนงาน บ่อนี้เราก็สามารถที่จะนำปลามาปล่อยได้เลยครับ เลี้ยงกุ้งหอยปูปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นะไปด้วยครับเป็นเศรษฐกิจพอเพียง รายได้หมุนเวียนครับ นะสังเกตแต่ละต้นครับ ลูกดกลูกงาม ครับสายพันธุ์ทองดีครับ แต่ละต้นเต็มๆไปเลยครับนี่ยังไม่ได้คัดออกนะฮะอาจจะมีการคัดเหลือไว้เฉพาะลูกงามๆครับ ส้มโอล็อตนี้ก็จะออกประมาณตุลาพฤศจิกายนนี้ นะสำหรับคุณผู้ชมที่จะเดินทางมาชมครับก็จะได้เห็น ส้มโอครับเต็มต้นแบบนี้เลยนะครับ ในโซนนี้เรายังไม่ได้ทำการตัดหญ้าครับ เราจะไม่ฉีดนะฮะจะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าครับเราจะใช้วิธีการตัด การเดินทางครับถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ135กิโลเมตร จากตรงนี้ครับไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิ ระยะทางประมาณ128กิโลเมตร จากตรงนี้ครับไปโซนบางแสนครับ ระยะทางประมาณ142กิโลเมตร พื้นที่ตำบลวังดานอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีที่แปลงนี้จะห่างจากถนนสี่เลนประมาณ7กิโลเมตรครับ มาสารงานต่อได้เลยครับ พื้นที่ตรงนี้ในพื้นที่ครับคุณผู้ชมอาจจะทำเป็นฟาร์มแพะแกะวัวกระบือครับนี่ครับหญ้าเขียวๆตรงนี้ครับจากการที่เรารดน้ำส้มโอก็จะได้หญ้าที่เขียวขจีครับ เราก็นำหญ้าตรงนี้ไปเลี้ยง เราก็จะได้ผลประโยชน์จากการตัดหญ้าตรงนี้ครับไปเลี้ยงฟาร์มของเราในกรณีที่เราทำฟาร์มแพะแกะวัว นะครับต้นนี้ครับก็มีการปลูกพริกนะฮะใต้โคนต้นนะฮะของส้มโอ ด้านบนครับก็จะเป็นผลส้มโอผลผลิตที่ได้จากส้มโอครับ ด้านล่างครับ นะฮะถ้าเราขยันฮะเราปลูกพริกเข้าไป นะครับเป็นอีกหนึ่งรายได้ครับในช่วงก่อนที่ส้มโอจะออกผลผลิต เป็นการใช้น้ำให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ถ้าเราปลูกจำนวนทุกโคนต้นครับในพื้นที่ 18 ไร่ของเราตรงนี้เก็บขายจำหน่ายได้ครับคุณผู้ชมก็จะมีรายได้เข้ามาอีกหนึ่งช่องทางครับ ดีกว่าปล่อยน้ำให้สูญเสียเปล่าประโยชน์นะฮะ ในพื้นที่ที่มีน้ำครับเราสามารถปลูกพืชผักสวนครัวครับ ฟักแฟงแตงกวาข้าวโพดฟักทองครับ ปลูกได้เลยนะฮะเป็นสิ่งที่สร้างมูลค่า ให้กับในสวนครับ เนี่ยเราไม่ต้องไปวิ่งไปส่งที่ไหนครับมีพ่อค้าแม่ค้ามารับถึงสวนแน่นอนครับพืชผักสวนครัว นะตรงนี้ก็ส้มโอครับเต็มต้นเลยนะครับตรงนี้ พันทองดี ครับสำหรับคุณผู้ชมครับที่มองหาสวนบ้านสวนครับ แวะมาชมได้เลยครับแปลงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ทางเจ้าของที่ปลูกส้มโอจนได้ผลผลิต ไว้ให้กับคุณผู้ชมที่สนใจเรียบร้อย นะครับแต่ละต้นครับ ดูลูกส้มโอครับ ดกๆงามๆไปเลยนะตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นครับมีบ้านครับตรงนั้นจะเป็นบ้านอยู่ใกล้ถนน ลาดยางนะครับ ในการตัดหญ้าครับเราก็ใช้รถนะฮะรถตัดหญ้าครับขับตัดได้เลยครับ นะครับเป็นลักษณะเป็นพื้นที่สวนครับ เจ้าของสวนก็เลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัขไว้หลายตัวครับ เป็นพื้นที่สวนโล่ง รายได้อีกหนึ่งช่องทางจากการทำสวนส้มโอครับก็จะรายได้จากการตอนกิ่งชำกิ่งทาบกิ่งครับ พื้นที่ ตรงนี้เนื้อที่ 18 ไร่ครับมีส้มโอประมาณ 450 ต้น เราสามารถทำเป็น เปิดเป็นสวนเศรษฐกิจ ทาบกิ่งตอนกิ่งจำหน่ายขายได้ครับ นอกจากขายผลผลิตจากส้มโอแล้วก็ ขาย กิ่งพันธุ์นะครับ และก็เป็นพืช ผักสวนครัวแฝงในพื้นที่ พริกมะเขือข้าวโพดฟักแฟงแตงกวาพวกนี้ครับ เป็นรายได้แฝงที่เกิดจาก การรดน้ำส้มโอ โดยที่ใช้น้ำให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ฝั่งนี้ก็จะมีบ้านอีกหนึ่งหลังครับ หลังนี้จะเป็นหลังที่ ติดกับถนน สาธารณประโยชน์ลาดยางเส้นนี้ แล้วคุณผู้ชมสามารถหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยครับ2ครอบครัว3ครอบครัว ซื้อแบ่งเป็นมรดกให้ลูกก็ได้ครับ สำหรับคุณผู้ชมครับที่สนใจ บ้านพร้อมที่ดินครับ สวนส้มโอ มีบ้าน3หลัง สวนส้มโอบนเนื้อที่18ไร่1งาน53ตารางวาแปลงนี้ครับติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 0860188856 ครับ ธารายินดีที่พาคุณผู้ชมทุกท่านเข้าชม สวนส้มโอที่ กำลังที่จะเก็บผลผลิตในเดือนตุลาเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับสามารถโทรนัดเวลาเข้ามาชมได้เลยครับแปลงนี้วันนี้ธารากราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกการกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาล ไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ค้าขายเจริญรุ่งเรืองครับทำหน้าที่ก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่อง ร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน โชคดีมีชัยทุกท่านธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ